ท่านประธานก้อนท่านประธานก้อนอ่าถูกเก็บตัวนะคะ พักนี้พักนี้ท่านประธานก้อนเก็บตัวก่อนดื้อมาก สถานะการน้ำท่วมตอนนี้ สถานการณ์น้ำท่วมของเราใกล้จะกลับคืนสู่ปกติแล้วค่ะเหลือนิดๆหน่อยๆนะคะ มาเร็ว มาเร็วอะไรนะไปเร็วนะคะ นอรูของเราแบบว่าทำงานรวดเร็วจริงๆมาเร็วไปเร็วนะคะ ก็จะมีก็จะมีบ้างอ่ะตรงไหนที่ ที่ เป็นชุมชนก็จะมีเป็นแอ่งๆก็สามารถสูบออกได้ค่ะมันมันไม่ได้ว่า อ่าเพราะว่าอยู่ในอยู่ในบ้านเรา ตัวเมืองบ้านเราจะ ในตัวกันทะลักเองอ่า อ่า ภูมิภูมิทัศน์ใช่ไหม เขาจะสูงๆหน่อยประมาณนี้ตรงไหนลุ่มๆก็จะมีท่วมนิดๆประมาณนี้นะคะ นะ เราไม่เคยเจอเพราะว่าขับรถมาขับรถออกมาจากตลาดดีๆกลับมาจะมาบ้านนี่แหละเรามาเจอน้ำแบบลึกมากเพราะว่าตอน อ่าตอนเย็นที่กลับไปก็มีพอขึ้นมาหน่อยๆพอมาตอนเช้าเนี่ยโอ้โหขึ้นเยอะก็เลยบอกว่าอ๋อ เรา เราดูหน่อยจะเก็บภาพไว้อ่าอะไรนะ เก็บภาพไว้ ไว้ดูประมาณนี้นะคะ น้ำ น้ำท่วมใกล้จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคะเพราะว่าฝนหยุดตกแล้ว เราก็ทำงานปกติเช่นกันนะคะ อ่าช่วงนี้จะเป็นปิดเทอมนะคะนักศึกษาเราก็จะมีอ่า ปิดเทอมนะคะ แล้วก็จะมีอะไรนะคะ มีมีมีอ่าคำถามด้วยอะไรเอ่ยโรงเรียนปิดเทอมไม่ได้ปิดประมาณนี้นะคะ กันทรลมบ้านหนองหวายติดเกาะเลยค่ะแม่ป้าเป็นกำลังใจให้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะเดี๋ยวก็ลดค่ะเดี๋ยวก็ลดค่ะ เดี๋ยวก็ลดค่ะ ไปแล้ว ธุระฝาก